สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลของวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบหก นอยเฉพาะกิจออก ห้าห้าสอง นะคะ ห้าสอง ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ ส่วนล่างออก แปดห้า แปดห้า เข้าตรงๆนะคะ ตัวที่น้องหวึ่งชอบด้วยเนาะ ที่ขีดสีแดงนะคะ ส่วนพิเศษออก สองสี่หนึ่ง นะคะ อ่ะ สี่หนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่างออก สองศูนย์ น้องหวึงมี ศูนย์สอง นะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ปกติบนออก สามศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์เก้า มาตัวที่น้องหวึงชอบ พี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบทั้งสามตัวเลยนะคะ อ่า ส่วนล่าง สี่ห้า สี่ห้า ก็หลุดไปเนาะ วี ไอ พี ออก ศูนย์สี่ เด่นที่ศูนย์มานะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่ศูนย์มานะคะ แต่ว่า ศูนย์สี่ น้องหวึงไม่ได้เอาเนาะ อ่า ส่วนล่าง ห้าแปด อ่า ห้าแปด แปดห้า อันนี้ก็สองเด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แตกสีน้อยนะคะ พี่น้องจ๋า แตกสีน้อยนะคะ อ่า สูตรมัดรวมวันนี้แตกสีน้อยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่า ฮานอยสูตรมัดรวมด้วยนะคะ แตกสีน้อยนะคะ เฉพาะกิจเข้าล่าง ห้าแปด เนาะ พิเศษเข้าล่าง ปกติเข้าบน แล้วก็ วี ไอ พี เข้าล่างนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องบึ่งด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า มาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า ตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ อ่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ขอให้มาเหมือนของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะคะ พี่น้อง พัดลมก็พัดพัด อ่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ สำหรับแนวทางฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวหนังสือกับแปลเอาเด้อพี่น้องจ๋า เริ่มดึกเริ่มง่วงแล้ว อ่า ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ อ่าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าแนวทางก็มีหลายสูตรนะคะพี่น้องจ๋าใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่าสำหรับสูตรมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋ามาดูกันนะคะ อ่าตัวตารางกำลังวันนะคะก็จะมีหนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะก็คือสองกับสี่ สองกับสี่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะอย่าลืมยกลงมาด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนตัวเจาะเนาะก็จะมีสอง สอง สอง เจ็ด สอง เก้านะคะ ส่วนสี่นะคะจะมีสี่ สาม สี่ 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 เก้านะคะ อ่ามาดูชุดกันเนาะ อ่าถ้าไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะก็เอาเด่นวิ่งรูดจับกับตารางกำลังวันนะคะ ส่วนชุดกันก็จะมีสาม ห้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด อ่าแล้วก็ สี่ ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวจะมาดูตัวเน้นกันนะคะ อ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าว่าจะชอบตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ อ่าสองสี่นี้ก็คืออีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ตามได้เนาะ อ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ อ่าน้องหวึงชอบสองเจ็ดนะคะ สี่เก้า สี่สี่นะคะ ห้าเจ็ด แล้วก็สามห้านะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าชื่นชอบเหมือนน้องหวึงก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยเนาะอย่าต่ออย่าตามทุกตัวเด้อมันก็หลายตัวหลายสูตรนะคะพี่น้องจ๋ายึดสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะ อ่าถ้าชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแคปได้จดได้นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องวึงจะไปสูตรต่อไปเนาะอ่าในคลิปเดียวกันน้องวึงก็จะลงทั้งสามสูตรเลยนะคะ อ่า แคปแล้วเนาะเดี๋ยวน้องวึงไปสูตรต่อไปนะคะ อ่ามาดูตัวต่อไปเนาะ สูตรมัดรวมไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนทั้งลาวทั้งไทยทั้งนอย สูตรหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะค่อยไปดูตัวใหม่นะคะ สำหรับสูตรหนึ่งนะคะนอยเฉพาะกิจออกห้าห้าสอง อ่าห้าสองมาตารางกำลังวันนะคะห้าสองมานะคะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ผลตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่างนะคะ แปดห้าอันนั้นแปดห้าก็หลุดไปเนาะ แล้วก็พิเศษบนออกสองสี่หนึ่ง เด่นที่สี่มานะคะพี่น้องจ๋าสี่หนึ่งเข้าตรงๆนะคะ ส่วนล่างสองศูนย์เนาะสองศูนย์ก็หลุดไปนะคะ ปกติบนออกสามศูนย์เก้านะคะสามศูนย์เก้า หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนล่างสี่ห้า อ่าสี่ห้าเข้าตรงๆตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ ส่วน วี ไอ พี ออกศูนย์ศูนย์สี่ เข้าสี่ศูนย์ตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะส่วนล่างห้าแปดก็หลุดไปนะคะเข้าไปสามคู่เนาะพี่น้องจ๋า เข้าสี่หนึ่งตรงๆสี่ห้าตรงๆแล้วก็ศูนย์สี่เข้าที่ตัวกลับนะคะแล้วก็ตารางกำลังวันก็เข้าอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ปังมากเลย อ่าเห็นบอกน้องหวึงเนาะ ได้เกือบทุกคู่เลยนะคะพี่น้องจ๋าสุดยอดมากเลย พี่ๆเขาจับในตารางด้วยเนาะ อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฮานอยสูตรหนึ่ง น้องหวึงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางมีหลายสูตรหลายตัวเนาะพี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบสูตรที่ชอบนะคะ อ่าขสีมาให้สองตัวสามตัวละถือโอ้ย ยากพี่น้อง คำนวณออกมาแบบไหนน้องบึงก็แบ่งไปแบบนั้นนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ อ่าถ้ามีตัวไหนที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า อ่าก็เป็นแนวทางเนาะแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ สำหรับสูตรหนึ่งนะคะ มาดูตารางกำลังวันกันนะ อ่ะก็จะมีสาม มีเก้า สอง แล้วก็ห้านะคะ ส่วนตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ อย่าลืมยกลงไปด้วยเด้อ อ่ะส่วนตัวเจาะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ อ่าศูนย์ก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้านะคะ อ่ามาดูชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบตัวที่น้องหมึกจับคู่ให้เนาะก็ดูในตารางกำลังวันนะคะ อ่าชุดกันก็จะมีสี่แปด หกสาม หกสอง เจ็ดเก้านะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวมาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ พี่น้องจ๋า อ่าอันนี้คือชุดกันนะคะเจ็ดศูนย์นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่วนตัวที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ เจ็ดสี่นะคะ ศูนย์เก้า สี่แปด หกสอง เจ็ดเก้านะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่าจดไว้นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องพึ่งจะไปสูตรต่อไปนะคะ อ่าสำหรับสูตรหนึ่งก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเหลือสูตรวัดใจนะคะ อ่าสูตรวัดใจ อ่าต่อไปมาดูสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ มาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋า หน่วยเฉพาะกิจออกห้าห้าสองนะคะ อ่าห้าสองเข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าชุดที่อยู่ข้างบนเนาะ ส่วนล่างห้าแปด ห้าแปดก็ไม่มีดูน้องบึงข้ามมาเอาห้าเก้าเลยก็หลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษบนออกสองสี่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าสองสี่หนึ่ง สี่หนึ่งก็ไม่มีเนาะส่วนล่างสองศูนย์เด่นที่สองก็มานะสองศูนย์น้องบึงไม่ได้มีนะพี่น้องจ๋าหลุดตัวเด่นมานะ เด่นมาทั้งห้าทั้งสอง เด่นมาทั้งห้าทั้งสอง ปกติออกสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าก็ไม่มีเนาะพี่น้องจ๋าล่างสี่ห้า อ่า สี่ห้าน้องหวึงก็หลุดนะคะ ศูนย์สี่ห้าแปด เด่นมาห้ามาวันนี้สี่ก็มา เข้าคู่เดียวตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยเนาะ อ่า วันนี้มาต่ำพรุ่งนี้น่าจะมาสูงนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อด้วยนะคะสำหรับสูตรวัดใจเนาะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะ มาดูของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฮานอย สูตรวัดใจ อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาเขียนซ้ำ อ่า ดูตารางน้องหวึงก็ไม่มีพี่น้องหยิบกระดาษผิด อ่า มาดูตัวตัวเด่นกันนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะตัวเด่นก็คือ ห้ากับแปดพี่น้องห้ากับแปดก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะจะมาอีกไหมเนาะห้ากับแปดเนาะ อ่าส่วนตารางกำลังวันนะคะก็จะมีสี่ หก เก้า สองนะคะ อ่าส่วนตัวเจาะนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าสี่นะคะ อ่าแปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้านะคะส่วนชุดกันมาดูชุดกันนะคะ ไม่ชอบก็จับในตารางนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่าหลายตัวก็เลือกตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋า มีห้าศูนย์หกแปดแปดสาม หกห้านะคะ อ่าแล้วก็ เก้าหกนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่าน้องหวึงจะชอบตัวไหนเนาะ อ่าสำหรับ ห้าแปดนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเผื่อมาอีกนะไม่แน่นะมาแล้วมาอีกนะคะฮานอย บอกแต่ตัวเดิมก็มีนะคะพี่น้องจ๋า อ่าตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือห้า สี่ ห้าหนึ่ง แปดสองนะคะ หกห้าเก้าหก เนี่ย ถ้าใครชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับสูตรวัดใจเนาะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องบึงลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ